เชิญลงทะเบียนเที่ยวไทยคนละครึ่งหนึ่งกรกฎาคมนี้เอ้ารายละเอียดเป็นอย่างนี้ครับมาถึงข่าวดีที่พี่น้องที่รักทั้งหลายต่างก็รอคอยกันนะครับนั่นก็คือโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งครับซึ่งโครงการนี้ได้เปิดให้ผู้ประกอบการไปลงทะเบียนกันเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้นะครับสำหรับพี่น้องประชาชนทั่วไปเขาจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนและจองที่พักได้ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาผ่านเว็บไซต์ที่ชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เที่ยวไทยคนละครึ่ง ดอท คอม ครับและแอปพลิเคชัน Amazing Thailand อ้าวลงทะเบียนแล้วใช้สิทธิ์เดินทางได้ตั้งแต่วันไหนครับก็ใช้สิทธิ์เดินทางได้ตั้งแต่วันที่สี่กรกฎาคมจนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมปีนี้นะครับพี่น้องแต่ก็มีข้อแม้นะครับข้อแม้นั่นก็คือว่าท่านจะต้องมีสัญชาติไทยอายุสิบแปดปีขึ้นไปมีบัตรประจำตัวประชาชนและลงทะเบียนผ่านไทย ไอ ดี แอปพลิเคชันเพื่อยืนยันตัวตนเท่านั้นนะครับมีแค่ ห้าแสน สิทธิ์เท่านั้นครับพี่น้องที่รักทั้งหลายรีบๆกันหน่อยเดี๋ยวจะหมดนะครับมีแค่ ห้าแสน สิทธิ์เท่านั้นนะครับใครสนใจก็อ้าวเข้าไปเลยครับไปศึกษารายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เที่ยวไทยคนละครึ่ง ดอท คอม ครับพี่น้อง